ภัยอ้วนไม่เพียงแต่คุกคามผู้ใหญ่อย่างเราๆท่านๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าขณะนี้อนาคตของชาติวัยเรียนก็มีแนวโน้มที่อ้วนเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าตกใจและถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ควรจัดการรีดหุ่นลดพุงเพื่อสุขภาพก่อนที่โรคร้ายจะกล้ำกลายพวกเขาเหล่านี้ติดตามได้จากรายงานของคุณธีรวุฒิ สถิตภัทรกุลครับ
ความจ้ำม่ำเจ้าเนื้ออวบอันของเด็กๆในวัยเรียนดูแล้วเป็นภาพที่น่าชื่นชมของผู้ปกครองแต่หารู้ไม่ว่าเด็กอ้วนในวันนี้คือผู้ใหญ่อ้วนในวันหน้าจากข้อมูลของสาธารณสุขในปีล่าสุดพบว่ามีเด็กอ้วนมากถึง1 ใน 3 ของนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกทม.จากเมื่อ10 ปีที่แล้วมีนักเรียนน้ำหนักเกินมาตรฐานตั้งแต่ท้วมอ้วนจนถึงอ้วนมากแค่3 ใน 10 คนวิกฤตโรคอ้วนในเด็กจึงถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วน โรงเรียนตั้งวิรุณธรรมเขตทวีวัฒนานับว่าเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนอ้วนมากที่สุดในกทม.เพราะมีนักเรียนอวบอ้วนถึงเกือบ1 ใน 4 ของนักเรียนทั้งหมดเครือข่ายคนไทยไร้พุงที่สนับสนุนโดยกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงได้จัดโครงการลดพุงคนกรุงเทพโดยเฉพาะพุ่งเป้ากับโรงเรียน9 แห่งและ8 ชุมชนโดยให้สถาบันการศึกษามาร่วมเป็นพี่เลี้ยงในการลดพุงทำหุ่นเพรียว โครงการเน้นการจัดอาหารกลางวันที่มีคุณภาพลดแป้งลดน้ำตาลรวมถึงยกให้ทุกวันพุธเป็นวันออกกำลังกายหน้าเสาธงแม้เด็กจะไม่ผอมทันตาแต่เด็กจะมีความรู้เรื่องการทานอาหารที่มีประโยชน์มีคุณภาพไม่อ้วน
สำหรับโรงเรียนอื่นหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะก็อยากจะฝากคำแนะนำนะคะว่าที่โรงเรียนเนี่ยดูแลได้เฉพาะส่วนของอาหารกลางวันนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะควรจะดูแลในเรื่องของ อาหารการออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของอารมณ์ด้วย
เรื่องการสร้างบุคลิกที่ดีสุขภาพที่ดีด้วยการลดน้ำหนัก
ส่วนโรงเรียนนี้มีกิจกรรมรีดน้ำหนักโรงเรียนมักกะสันพิทยาจัดกิจกรรมให้เด็กที่ตุ้ยนุ้ยกับเด็กหุ่นปกติมาพูดเสียงตามสายในช่วงเวลาพักกลางวัน
การที่มีบุคลิกที่ดูดีเราควรดูแลสุขภาพให้ครบทุกมื้อ อย่าอดมื้อกินมื้อใดมื้อหนึ่งเพราะจะทำ
ให้เพื่อนๆได้ความรู้เรื่องการลดน้ำหนักการดูแลสุขภาพและการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ น้องหรั่งเป็น1 ใน 30 คนของนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนมักกะสันพิทยาที่มีรูปร่างอ้วนกลมเจ้าเนื้อจนเข้าข่ายเด็กอ้วนเพราะด้วยวัยเพียง 11 ปีสูง 142 เซนติเมตรแต่มีน้ำหนักมากถึง 64 กิโลกรัมเป็นเพราะอาหารโปรดที่อยู่ตรงหน้าอย่างข้าวกระเพราไก่ทอดที่เห็นทุกครั้งต้องสั่งเพิ่มวันไหนหิวจัดน้องหรั่งขอ 3
กินให้อิ่มไปเลยครับแต่ จะ กินให้น้อยลงนะครับ พยายาม ไม่กินของมันๆนะครับ
หลักสูตรใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการปรับชั่วโมงพละศึกษาให้เหลือเพียงคาบเดียวต่อสัปดาห์ แล้วแบ่งชั่วโมงเรียนให้กับวิชาสุขศึกษาด้วย ทำให้เด็กมีเวลาออกกำลังกายในชั่วโมงเรียนน้อยลง มาตรการของแต่ละโรงเรียนกำลังพยายามจัดกิจกรรมลดพุงให้เด็กอ้วน เพราะนอกจากโรงเรียน เวลาส่วนใหญ่ของเด็กที่ใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน การดูแลเรื่องอาหารของพ่อแม่ผู้ปกครอง จึงมีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะประเทศคงพัฒนาไม่ได้ดี ถ้าทรัพยากรบุคคลอุ้ยอ้ายไม่กระฉับกระเฉง และเสี่ยงต่อการเป็นโรคเรื้อรังมากมาย ธีรวุฒิ สถิตภัทรกุล สำนักข่าวไทย รายงาน